สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลวังไก่เถื่อน อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะคะ เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 100 ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ราคาขายยกแปลงเพียง 1,350,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนค่าภาษีค่ะ ตรงนี้ติดถนน 340 เส้นชัยนาทสุพรรณนะคะ ใกล้แยกวังกระชาย ห่างจากเมืองสุพรรณประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ ใกล้เทคนิคชัยนาท ใกล้เมืองชัยนาท ใกล้โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร์นะคะ เป็นบ้านปูนกึ่งไม้นะคะ 2 ชั้น มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ มีน้ำไฟครบแล้วนะคะ เหมาะทำเปิดเป็นร้านค้า พักอาศัย ทำเลค้าขายก็เหมาะนะคะ มีบ้านเลขที่ครบนะคะ สนใจนัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทรนะคะ 091-0096124 เบอร์นี้เป็น ID LINE นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ